เกิดไฟป่าลุกไหม้บนยอดเขาแก้ว ลุกลามไปเขากลางอีกลูก เจ้าที่ตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาอัคคีภัย ไฟป่าและหมอกควัน พื้นที่ตำบลเขาพระตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เกิดไฟป่าบริเวณเขาแก้วตรงข้ามกับระเบียงภัย หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายพงษ์สวัสดิ์ธีระวัฒนกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ ได้ประสานอำเภอเมืองนครนายก สถานีควบคุมไฟป่านครนายก หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ปภ.จังหวัดนครนายก กู้ภัยสว่างอริยะ จุดเขาพระ และรถน้ำเทศบาลนครนายก ได้ลงพื้นที่ระงับเหตุเพลิงไหม้ป่าบนเขาแก้วที่ขยายเป็นบริเวณกว้าง เจ้าที่ได้เดินเท้าเข้าไปควบคุมเพลิงและฉีดน้ำสกัดพรมน้ำไม่ให้ลุกลามไปในบ้านเรือนของประชาชนได้สำเร็จ และขณะนี้ไฟป่าได้เปลี่ยนทิศทางลุกลามไปที่เขากลางอีกลูกหนึ่งแล้ว ซึ่งติดกับเขาแก้ว ทางศูนย์อำนวยการป้องกันอัคคีภัยไฟป่าและหมอกควัน ลงพื้นที่ตำบลเขาพระได้ส่งเจ้าที่เดินเท้าจำนวน เจ็ดสิบ นาย เพื่อขึ้นไปทำแนวกันไฟป่า และเจ้าหน้าที่ดับไฟได้เพียงบางส่วน เนื่องจากภูเขาค่อนข้างลาดชัน ยากต่อการดำเนินการ และสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้คือทำแนวกันไฟเป็นระยะระยะ เพื่อป้องกันไฟลุกลามไปบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณเชิงเขา โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระได้จัดเวรยามเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง